แบบฝึกหัด ห้าจุดสี่ การอ่านตารางทางเดียว หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลจำนวนอาหารกล่องที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้เช้าวันนี้ มีตารางมาให้นักเรียนนะคะ มีประเภทอาหารกับจำนวนนะคะ หน่วยเป็นกล่อง มีข้าวเหนียวหมูทอด สามสิบเก้า กล่อง แซนด์วิช ยี่สิบแปด กล่อง ขนมปังปิ้ง สิบหก กล่อง ซาลาเปา ยี่สิบห้า กล่อง ขนมจีบ สามสิบสอง กล่อง ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร เราก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปตอบนะคะ จำนวนอาหารกล่องที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้เช้าวันนี้ จำนวนอาหารกล่อง ที่สหกรณ์โรงเรียน ขายได้เช้าวันนี้ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายซาลาเปาได้กี่กล่อง ขายซาลาเปานะคะได้ ยี่สิบห้า กล่อง ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายข้าวเหนียวหมูทอดได้กี่กล่อง ข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ ขายได้ สามสิบเก้า กล่อง ข้อที่สี่ค่ะ เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบรวมกับแซนด์วิชได้กี่กล่อง ขนมจีบนะคะ ขายได้ สามสิบสอง กล่อง ส่วนแซนด์วิชนะคะ ขายได้ ยี่สิบแปด กล่อง เราก็จะนำมารวมกันนะคะ สามสิบสอง บวก ยี่สิบแปด ได้เท่ากับ หกสิบ ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ หกสิบ กล่อง ข้อที่ห้านะคะ ถ้าขายขนมปังปิ้งกล่องละ สิบ บาท จะขายได้เงินกี่บาท ขนมปังปิ้งนะคะ ขายได้ สิบหก กล่อง ถ้าขายกล่องละ สิบ บาทนะคะ ก็นำ สิบหก คูณ สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ข้อที่หกนะคะ เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายสิ่งใดได้น้อยกว่าข้าวเหนียวหมูทอด สิบสี่ กล่อง ข้าวเหนียวหมูทอดขายได้ สามสิบเก้า กล่องนะคะ ถ้านำ สามสิบเก้า ลบ สิบสี่ ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า กล่อง ซึ่งตรงกับจำนวนของซาลาเปานั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อที่หกนะคะ เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายซาลาเปา ได้น้อยกว่าข้าวเหนียวหมูทอด สิบสี่ กล่อง ข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้าเช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบ ได้มากกว่าเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กล่อง เมื่อวานนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบได้กี่กล่อง วันนี้นะคะ ขายขนมจีบได้ สามสิบสอง กล่อง โดยโจทย์บอกว่าถ้าวันนี้ขายได้มากกว่าเมื่อวาน สิบเอ็ด กล่องนะคะ ก็แสดงว่าเมื่อวานต้องได้น้อยกว่า สามสิบสอง นำ สามสิบสอง ลบ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าเมื่อวานนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบได้ ยี่สิบเอ็ด กล่องนะคะ ข้อที่สองนะคะ ข้อมูลราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆ ของสวนสัตว์แห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ชื่อตารางนะคะก็คือราคาบัตรเข้าชมบริเวณต่างๆของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง โดยบริเวณต่างๆและราคาบัตรก็จะแตกต่างกันไปนะคะ สวนนกราคา หนึ่งร้อย บาท สวนน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลานแสดง สองร้อย บาท สวนผีเสื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สวนสิงโต หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งใด นำชื่อของตารางมาตอบนะคะ ซึ่งก็คือราคาบัตรเข้าชม บริเวณต่างๆ ของสวนสัตว์แห่งหนึ่ง ข้อที่สองนะคะ บัตรเข้าชมสวนสิงโตราคากี่บาท สวนสิงโตนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ข้อที่สามนะคะ บัตรเข้าชมสวนน้ำราคากี่บาท บัตรเข้าชมสวนน้ำนะคะ มีราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เรียงลำดับบริเวณต่างๆ ที่มีราคาบัตรจากน้อยไปมากนะคะ ราคาบัตรนะคะก็จะมี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แต่โจทย์ให้นักเรียนเรียงลำดับบริเวณต่างๆนะคะ ดังนั้นต้องนำบริเวณต่างๆมาเรียงตามราคาบัตรนะคะ ราคาบัตรที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งก็คือสวนนก ต่อไปนะคะก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งก็คือสวนน้ำ ราคาบัตรต่อไปนะคะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาบัตรของสวนผีเสื้อ ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นราคาบัตรของสวนสิงโต และราคาบัตรที่มากที่สุดนะคะ ก็คือ สองร้อย บาท เป็นราคาบัตรของลานแสดงนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ราคาบัตรเข้าชมสวนผีเสื้อ มากกว่าสวนน้ำกี่บาท สวนผีเสื้อนะคะ ราคาบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สวนน้ำราคาบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นคำตอบคือ สามสิบ บาท ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ราคาบัตรเข้าชมสวนสิงโต น้อยกว่าลานแสดงกี่บาท สวนสิงโตนะคะคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลานแสดงคือ สองร้อย บาท สวนสิงโตน้อยกว่าลานแสดงเท่าไหร่ เราก็จะนำ สองร้อย ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ ยี่สิบ คำตอบก็คือ ยี่สิบ บาท ข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้าซื้อบัตรเข้าชมสวนนก และสวนสิงโตจะต้องจ่ายเงินกี่บาท บัตรเข้าชมสวนนกคือ หนึ่งร้อย บาท บัตรเข้าชมสวนสิงโตคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าซื้อทั้งสองอย่างนะคะ ก็จะนำ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ ดังนั้นต้องจ่ายเงิน สองร้อยแปดสิบ บาท ข้อที่แปดนะคะ บัตรเข้าชมบริเวณต่างๆ ที่มีราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ได้แก่บริเวณใดบ้างนะคะ ราคาบัตรที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็คือ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาบัตรของสวนนก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นราคาบัตรของสวนน้ำ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือราคาบัตรของสวนผีเสื้อนะคะ ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ สวนนก สวนน้ำ และสวนผีเสื้อ ข้อที่เก้าค่ะ ถ้าซื้อบัตรเข้าชมทุกบริเวณจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เราก็จะนำทั้งหมดนี้นะคะมาบวกกันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เป็น สามร้อย นะคะ สามร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย บวกกับ สองร้อย และบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ดังนั้นถ้าซื้อบัตรเข้าชมบริเวณ ดังนั้นถ้าซื้อบัตรเข้าชมทุกบริเวณ จะต้องจ่ายเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ข้อที่สิบนะคะ ถ้าซื้อบัตรเข้าชมสวนนกสองใบ และบัตรเข้าชมสวนผีเสื้อสองใบ จะต้องจ่ายเงินกี่บาท สวนนกราคา หนึ่งร้อย บาท สวนผีเสื้อราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนนกซื้อสองใบ ก็จะนำสองคูณหนึ่งร้อย เท่ากับสองร้อย ส่วนผีเสื้อนะคะ ก็ซื้อสองใบ ราคาใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับสามร้อย สองร้อยบวกสามร้อยได้เท่ากับห้าร้อยนะคะ ดังนั้นจะต้องจ่ายเงิน ห้าร้อย บาท ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ ข้อที่สาม ข้อมูลเกี่ยวกับการย่อยสลายของขยะแต่ละประเภทดังนี้ ชื่อตารางนะคะ เป็นระยะเวลาของการย่อยสลายของขยะแต่ละประเภท ประเภทของขยะนะคะ ก็จะมีใบไม้ ใช้ระยะเวลาหนึ่งปี ไม้ใช้ระยะเวลาสิบสามปี กล่องนมเคลือบพลาสติก ใช้ระยะเวลาห้าปี กระป๋องเหล็กใช้เวลาหนึ่งร้อยปี ก้นกรองบุหรี่ใช้เวลาสิบสองปี ถุงพลาสติกใช้เวลาสี่ร้อยห้าสิบปี ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง กล่องนมเคลือบพลาสติกใช้เวลาย่อยสลายกี่ปี กล่องนมเคลือบพลาสติกนะคะ ใช้เวลาย่อยสลายห้าปี ข้อที่สองนะคะ ไม้ใช้เวลาย่อยสลายกี่ปี ไม้นะคะ ใช้เวลาย่อยสลายสิบสามปี ข้อที่สามนะคะ ขยะที่ใช้เวลาย่อยสลายนานที่สุดคือ สิ่งใด และใช้เวลาย่อยสลายกี่ปีนะคะ ขยะที่ใช้เวลาย่อยสลายมากที่สุด คือ สี่ร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งก็คือถุงพลาสติกนะคะ คำตอบคือ ถุงพลาสติก ใช้เวลาย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปี ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เรียงลำดับขยะที่ใช้เวลาในการย่อยสลายจากมากไปน้อย ขยะที่ใช้เวลาย่อยสลายนานที่สุดนะคะ ก็คือถุงพลาสติก สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะคะ ต่อไปนะคะ หนึ่งร้อยปี คือประเภทกระป๋องเหล็กนะคะ ต่อไปค่ะ ระยะเวลา สิบสาม ปี คือประเภทไม้นะคะ ต่อไปเป็น สิบสอง ปี คือขยะประเภท ก้นกรองบุหรี่ และต่อไปนะคะ ห้า ปี คือขยะประเภท กล่องนมเคลือบพลาสติก และสุดท้ายนะคะ หนึ่ง ปี ก็คือใบไม้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือใบไม้ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ กระป๋องเหล็กใช้เวลาย่อยสลายมากกว่ากล่องนมเคลือบพลาสติกกี่ปี กระป๋องเหล็กนะคะใช้เวลาย่อยสลาย หนึ่งร้อย ปี ส่วนกล่องนมเคลือบพลาสติกใช้เวลาย่อยสลาย ห้า ปีนะคะ ดังนั้นกระป๋องเหล็กใช้เวลาย่อยสลายมากกว่ากล่องนมเคลือบพลาสติก เก้าสิบห้า ปี ข้อที่หกค่ะ ก้นกรองบุหรี่ใช้เวลาย่อยสลายน้อยกว่าถุงพลาสติกกี่ปี ก้นกรองบุหรี่นะคะใช้เวลาย่อยสลาย สิบสอง ปี ส่วนถุงพลาสติกใช้เวลาย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปี นำมาลบกันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ลบ สิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบแปด ดังนั้นนะคะคำตอบก็คือ สี่ร้อยสามสิบแปด ปี ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้านักเรียนทิ้งกล่องนมเคลือบพลาสติกเมื่ออายุ เก้า ปี กล่องนมเคลือบพลาสติกจะย่อยสลายหมดเมื่อนักเรียนอายุกี่ปีนะคะ กล่องนมเคลือบพลาสติกใช้เวลาย่อยสลาย ห้า ปีนะคะ ดังนั้นถ้านับไปอีก ห้า ปี กล่องนมเคลือบพลาสติกจะย่อยสลายเมื่อนักเรียนอายุ เก้า บวก ห้า เท่ากับ สิบสี่ ปีนะคะ